เทพอยู่ตรงนู้นกับสองท่อแหลมๆ
ครับป๋าจอร์จอินดี้ตอนนี้เราอยู่เมืองเชียงใหม่นะครับตอนนี้เรากำลังจะ ไปหาข้าวทานนะฮะตอนนี้6 โมงเย็น ลำพูนเบี่ยงซ้าย สันกำแพงตรงไปนี่เราอยู่บนสะพานข้าม ครับ ก็ถือว่าเป็น ภูมิทัศน์วิวอันสวยงามของเมืองเชียงใหม่ตอนเย็นนะครับ โอ้โห มีแต่สันมีแต่กำแพงอะฮะ โอเคตอนนี้เราก็ มาหา อะไรทานตอนเย็นเลิกงานแล้วนะครับ ชมเมืองเชียงใหม่ไปด้วยนะครับบรรยากาศเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ โอ้ ดอยสะเก็ดโอ้ไปทางนี้เอง ดอยสะเก็ด อ่ะเรากำลังลงอุโมงค์ฮะ โอ้ลงอุโมงค์กันตรงทางแยกเลยโอ้ เมืองเชียงใหม่ ผู้ชม เชียงใหม่สันกำแพงดอยสะเก็ดตรงไป อ่ะลงอุโมงค์แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ทีมงานเขาพาเราไปนั่งร้านอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะก็ ที่นั่งทานเมืองเชียงใหม่ เยอะแยะนะครับ เราเองเป็นแขก นะครับ มาจากต่างถิ่นนะครับเดี๋ยวทางผู้การธงพอเราไปทานข้าวเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่า ไปทานที่ไหน อ๋อมุมนี้ศูนย์ราชการ โอเค ชมบรรยากาศเมืองเชียงใหม่ก่อนนะครับ ดอยสะเก็ด โอ้ทีนี้ถือว่าเมืองใหญ่นี่ใช้อุโมงค์ในการสัญจรเหมือนกันเนาะก็คือรถติด เพราะฉะนั้นก็ติดใหญ่ก็อีก น้องๆกรุงเทพเนี่ยฮะ อุโมงค์ทางลอดเยอะมาก เราลอดไปหลายลูกแล้วเนี่ย อาทิตย์กำลังจะตกนะฮะตอนนี้อยู่บนยอดเขา ดอยสุเทพ โอ้ พระอาทิตย์แสงจ้าเลยนะครับ มุมพระอาทิตย์